ว่าชีวิตมันจะเป็นจังซี่แล้วนะญาติโยมสุผู้สุคนเนาะมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปสุขแน่ทุกข์แน่จังซั่นล่ะเนาะเออแต่ว่าจังไดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปเออก็ผ่านพ้นไปดอกมันบ่ทุกข์ตลอดดอกแม่นบ่ล่ะญาติโยมมันบ่สุขตลอดดอกจังซั่นเด้เออทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปจังซั่นละเออขออย่างเดียวก็คือว่า ให้เฮามีกำลังใจนี่ล่ะ เออย่ามจังซี่นี่ก็กำลังใจนี่มันสำคัญที่สุดญาติโยมแนวอื่นก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แต่ว่าก็กำลังใจเอ่อกำลังใจในยามที่มันทุกข์จิตทุกข์ใจนี่กำลังใจนี่แหละให้กันและกันเอ่อได้มีผู้เฉลี่ยความสุขความทุกข์ให้คิดจังซี่ว่าเอาเฮาก็บ่ได้สุขผู้เดียวเฮาก็บ่ได้ทุกข์ผู้เดียวจังซั่นนะเอ่อความสุขความทุกข์มันจะมีกันสุผู้สุคนเอ่อความสุขความทุกข์มันก็อยู่ที่จิตที่ใจเนาะโลกธรรมนี่ล่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์เนี่ยล่ะมันคู่กันไปคือจังครับแต่คำเว้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนนั่นล่ะญาติโยมเนาะสุขและทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็ไม่ทุกข์พบสุขใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์กันจะเสร็จละเนาะฟังเทศน์ฟังธรรมไปจังสี่แล้วได้กำลังใจไปเยี่ยมยามถามข่าวกันไปจะสละชีวิตมันยังมีอีหยังที่ดีๆงามๆอยู่ญาติโยมเนาะโลกของเฮาก็ยังมีคุณงามความดีอยู่จะสละขอให้คุณงามความดีมันอยู่กับ ชีวิตของเฮาไปตลอดจะแล้วกันเพื่อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำคุณงามความดีนี่แหละมันมันดีเนาะ บ่ทำความตัวโดยประการทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตทำใจให้สดชื่นผ่องใสคือจังกับครอบครัวแผนที่เต้ากันวกเข้ามาเอาธรรมะธัมโมนี่ละสบายใจเออหลักของพระพุทธศาสนาเฮ็ดจังได๋เฮาสิมีเนาะเออนี่ล่ะ ก็คือพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้นี่ล่ะ ขันติปรมังตโปตีติขานี่ล่ะเออนิพพานังปรมังวทันติพุทธาความอดทนคือความอดกลั้นมันจะเป็นตบะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่ายอดเยี่ยมนะเห็นบ่แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นสอนไว้ก็ความอดทนนี่ล่ะ อาศัยความเพียรความพยายามอาศัยความอดทนคือว่า ชีวิตเนาะมันบ่มีเทพมาอุ้มสมบ่มีพรหมมาบันดาลแม่นบ่ล่ะญาติโยมทุกสิ่งทุกอย่างลงมือเฮ็ดลงมือทำด้วยเจ้าของเองตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอัคขาตาโรตถาคตานี่ล่ะ ท่านทั้งหลายต้องเฮ็ดความเพียรความพยายามเองพระตถาคตเจ้าเป็นแต่เพียงผู้ชี้ทางจังซั่นเด้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานอันพ้นโศกวิโยคภัยเนาะ เนี่ยพระนิพพานจะหมายถึงความดับกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในชีวิตเนี่ยญาติโยมเมื่อกิเลสมันดับความทุกข์มันก็ดับพระนิพพานมันก็ตรงกับคำว่านิโรธนิโรธนี่ก็คือความดับทุกข์อย่างนั้นล่ะเนาะอยู่ในอริยสัจสี่น่ะล่ะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างนั้นล่ะ นิพพานก็เป็นเป้าหมายสูงสุดของการศึกษาการปฏิบัติธรรม มันก็อยู่ที่ความดับทุกข์ได้นี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ ถ้าโลกนี้บ่มีทุกข์อันเนื่องจากความเกิดความแก่ความตายพระพุทธเจ้าก็บ่จำเป็นต้อง อุบัติแม่นบ่พระธรรมก็บ่จำเป็นต้องส่องแสงแต่ว่าเพราะโลกนี้มันก็ยังมีความทุกข์พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงอุบัติพระธรรมจึงส่องแสง ที่แสงธรรมส่องสว่างในโลกอันมืดมิด ด้วยอวิชชากับเพื่อนำพาสรรพสัตว์ออกจากห่วงแห่งความทุกข์แก่สละพระพุทธเจ้าเพิ่นชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานให้พ้นโศกวิโยคภัยแม่นบ่ว่าหันจะไปทำวัดกับครูบาครูบาใหม่สองรูป ครูบาสิริปัตโตกับครูบา ชินวโลก็เจ้าก็ไปทำวัดน้ำก็สวดว่าหันก็สวด ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนจังสี่จังสี่เด้อพวกเฮาทั้งหลาย จึงได้ฮู้จังสี่ว่าจังซั่นน่ะพระพุทธเจ้า ว่างั้นก็สวดมาล่ะญาติโยมโสโปโสคอนล่ะทุกสมุทัยนิโรธมรรคแม่นบ่ญาติโยมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอน ย้อนจังสี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นอุบัติขึ้นมาพระธรรมส่องแสงที่แสงธรรมส่องสว่างในโลกอันมืดมิดด้วยอวิชชาก็เพื่อนำพาสรรพสัตว์ออกจากห่วงแห่งความทุกข์แก่สละพระนิพพานก็คือความดับทุกข์แก่สละญาติโยมเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ ผู้ใดถ้ามีความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนนะดีเพิ่นว่า ธรรมะหรือว่าพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า มีรสที่สำคัญก็คือความหลุดพ้นเนี่ยล่ะ เพิ่นอุปมาไว้ว่าน้ำทะเลมีรสเดียวก็คือรสเข้มจังไดพระพุทธศาสนาก็มีรสเดียวก็คือวิมุตติรสก็คือรสแห่งความหลุดพ้นแก่แต่ละความหลุดพ้นหรือว่าพระนิพพาน ถือว่าเป็นเป้าหมายของพระพุทธศาสนา การที่สิเข้าฮอดเข้าถึงเป้าหมายอันสูงสุดได้มันก็ต้องอาศัยความเพียรความพยายามของมนุษย์แก่แต่ละพระพุทธเจ้าเป็นทรงแสดงหลักการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรของมนุษย์เพื่อบรรลุถึงพระนิพพานนี่แหละญาติโยมเนาะอย่างที่บอกกันละเพิ่นบอกเพิ่นสอนหัวใจของพระศาสนาการบ่เฮ็ดบ่ทำบาปทั้งปวงการทำดีให้ถึงพร้อมการทำจิตใจของตนให้ผ่องใสแก่แต่ละนี่ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าเพิ่น ได้ตรัสได้บอกได้สอนไว้ ที่ท่านเจ้าคุณนำมาเว้ามาโลกโปกเปกสู่ฟังก็เพื่อจังซี่ล่ะเป็นขวัญเป็นกำลังใจในการที่เฮาทั้งหลายนี่สิบ่ไปเฮ็ดความชั่วสิบ่ไปทำบาปแม่นบ่สิเฮ็ดความดีให้ถึงพร้อมทำจิตทำใจของเจ้าของให้มันผ่องใสถ้าผู้ใดปฏิบัติบำเพ็ญ ความบำเพ็ญเพียรถ้าเฮามีจังซี่มันก็ไปสู่จุดหมายปลายทางได้สะสมทรงสมไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะเฮ็ดเอาทำเอานี่ล่ะคือเฮาสะสมสั่งสมอบรมสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีใส่กระตนกระโตเอ่อใส่ชีวิตนี่ล่ะญาติโยมสมบูรณ์โสคนเนาะการบ่ทำบาปทั้งปวงเอ่ออย่าไปทำบาปนี่แหละพวกเฮารักษาศีลแม่นบ่งดเว้นจากการทำบาปทั้งกายทั้งวาจาจังซั่นล่ะบ่ฆ่าสัตว์บ่เว้าขี้ตัวการทำความดีให้ถึงพร้อมแม่นบ่จะถึงว่าให้มีสมาธิการทำประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่นจังซั่นล่ะ ทำจิตทำใจให้ผ่องใสก็คือให้มีปัญญาจังซั่นล่ะโตปัญญานี่สมาธินี่ล่ะญาติโยมเนาะ ให้เฮามีปัญญา เกิดจากการเจริญพระกรรมฐานเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงจังซั่นล่ะเว้าง่ายๆหลักง่ายใจความที่พระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นนำมาสั่งมาสอนพวกเฮากันนี่แหละอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาเนี่ยมันสำคัญแต่แต่ที่ญาติโยมนี่แหละบ่ได้บ่ได้เว้าไปนอกเหนือจากหลักจังซี่ดอกมันก็อยู่ในหลักจังซี่ล่ะศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาแม่นบ่อาทิศีลสิกขาอาทิจิตตสิกขาอาทิปัญญาสิกขาจังซั่นล่ะมันเป็นหัวใจ นำไปสู่การปฏิบัติธรรมที่ผู้แล้วนำไปสู่ความหลุดพ้นแม่นบ่ศีลปริภาวิโตสมาธิมหปโลโหติมหานิสังโสเมื่ออบรมศีลดีแล้วสมาธิมันก็มีผลหลายมีอานิสงส์หลายเมื่ออบรมสมาธิดีแล้วปัญญามันก็มีผลหลายมีอานิสงส์หลายแม่นบ่เมื่ออบรมปัญญาดีแล้วจิตมันก็ย่อมหลุดพ้นโดยชอบจากอาสวะทั้งหลาย ความหลุดพ้นโตนั่นล่ะมันก็คือพระนิพพานแม่นบ่ล่ะเห็นบ่เออก็อยู่ในหลักอันนี้แหละการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้เนาะบ่ว่าครูบาผู้ใดเพิ่นเทศน์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเออก็สิเว้าบ่นอกเหนือจากนี้ดอกญาติโยมท่านเจ้าคุณฟังทุกรูปทุกองค์เพิ่นเว้าเพิ่นว่านั่นล่ะเออครูบาสิเทศน์ดีปานใดเทศน์บ่ดีปานใดเทศน์จังไดเพิ่นก็จังซี่ล่ะญาติโยมเนาะเพิ่นก็จังซี่ เนี่ยการบ่ทำดาบทำปวงการทำความดีให้ถึงพร้อมแม่นบ่ล่ะญาติโยมเออเพิ่นเว้าเพิ่นอุปมาไว้เออว่าการบ่ทำบาปทั้งปวงกับเปรียบคือจังกับการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อนทั้งหลายแม่นบ่การทำดีให้ถึงพร้อมกับเปรียบคือจังกับการแต่งกายให้มันสวยสดงดงาม การทำจิตใจให้ผ่องใสก็คือจังกับการดูแลรักษาสุขภาพให้มันแข็งแรงจังซั่นล่ะ อย่างนี่ล่ะทั้งสามอย่างเนี่ยญาติโยมกิจกรรมกิจวัตรทั้งสามเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันแม่นบ่การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมถ้ามันสิมีพลังมันก็เป็นคือจังกับที่เฮานั่นเฮ็ดเฮาทำนั่นล่ะสมาทานศีลรักษาศีลแม่นบ่งดเว้น จากการเข็นฆ่าการเบียดเบียนแม่นบ่ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ทำประโยชน์เพื่อสัตว์ทำการชำระจิตใจให้สะอาดปราศจากความเกลียดชังมุ่งแต่สิฮักสามัคคีปองดองเนี่ยล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้ ญาติโยม บุคคลใดก็ตามในโลกนี้บ่ว่าสิเป็นผู้ชายบ่ว่าสิเป็นแม่ยิ่ง ถ้าแม่นว่าละการฆ่าสัตว์เว้นจากการฆ่าสัตว์ว่างอาชญาว่างศาสตรามีความละอายมีความเอ็นดูอนุเคราะห์เกื้อกูลสรรพสัตว์อยู่ เออจังซั่นมันก็เฮาก็มีความสุขเฮาก็บ่ได้ไปเบียดเบียนบ่ได้ไปทำลายทำลายผู้อื่นแม่นบ่ล่ะญาติโยมเนี่ยจิตใจเฮาก็ผ่องใสแผ่เมตตาให้แก่กันและกันมีเมตตามีกรุณาแม่นบ่ขอให้เฮาดำเนินไปตามหลักจังซี่ล่ะให้มันครบถ้วน บ่เฮ็ดความชั่ว ให้ทำความดีให้ทำจิตทำใจให้ผ่องใส มันก็เป็นคุณเป็นอานิสงส์แก่สัตว์ละ ให้เชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีคุณมีประโยชน์ดังที่ได้เว้านี่ล่ะ สิ่งสำคัญเมื่อไปถึงจุดหนึ่งเฮาก็สิได้ฮู้จักแม่นบ่ ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเพื่อเฮาเนี่ยสิได้พ้นจากความทุกข์โดยเฉพาะให้พิจารณาเพิ่นบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่นแม่นบ่ล่ะญาติโยมสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะจังซี่ล่ะเออพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นสอนไว้จังซี่ล่ะขอให้พวกเฮา ได้เข้าใจความเป็นจริงกับตอนนั้นล่ะเออเข้าใจว่าเออชีวิตของเฮาเด้อมนุษย์ทุกผู้ทุกคนที่เกิดมาในโลกเนี่ยมันต้องประสบพบพ้อทุกขเวทนาทางกายแม่นอย่างเช่นความหิวความเจ็บปวดความเจ็บไข้ได้ป่วยเคยดังกับที่พระพุทธเจ้าเป็นสอนในพิจารณาเป็นประจำนั่นล่ะพยาธิธัมโมหิเฮามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาพยาธิอนาติโตเฮาล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปบ่ได้ดอกการที่พระพุทธเจ้าเป็นสอนให้ใส่โยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายจังซี่ก็เพื่อซอยให้เฮานี่รู้จักเตือนตนเองในยามที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย ว่าขอให้มันเป็นเพียงความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกายเท่านั้นอย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยทางใจนำแต่ว่าบุคคลลังผู้ลังคนเฮ็ดใจโดยแยบคายจังซี่บ่ได้เมื่อต้องเจ็บป่วยทางกายซึ่งคือจังกับ เพิ่นอุปมาไว้ว่าถือแท่งด้วยลูกศรดอกที่หนึ่งเขาหูสึกทรมานใจที่ตนต้องมาเจ็บป่วยตั้งกายความทุกข์ทรมานใจนั่นมันก็เป็นลูกศรดอกที่สองพอกับว่ามันเป็นการเพิ่มความทุกข์ให้กับเจ้าของหลายยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนให้รู้จักในการปล่อยวางแม่นบ่เพื่อกำจัดความทุกข์ทรมานให้อยู่ที่ร่างกายโดยบ่ลุกลามไปเป็นความทุกข์ใจนี่ล่ะนั่นก็คือว่าเมื่อถือลูกศรดอกที่หนึ่งคือความทุกข์กายทิ่มแทงแล้วก็บ่ควรไปซ้ำเติมตัวเองด้วยลูกศรดอกที่สองด้วยการสร้างความทุกข์ทางใจให้กับตัวเองจังซั่นล่ะคือจังกับจังซี่ล่ะเอาเนี่ยตอนนี้มันลำบากเนาะสำหรับคนที่อยู่หิมแม่น้ำใกล้แม่น้ำน้ำมันท่วมจังซี่ล่ะโอ้ยหนีจากบ้านจากเฮือนมามาอยู่เพิ่งที่ข้าเจ้าจัดไว้ให้อยู่กระท่อมกระต๊อบอยู่กลางถนนอยู่ข้างถนนจังซั่นนะ บ่สะดวกสบายแม่นบ่ทางกายบ่สบายเอาใจก็ให้มันเบิกบานเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็เบิดไปทำสิ้นไปจังซั่นนะมีกำลังใจในการสู่ชีวิตว่าซั่นไปน้ำมันก็สิบ่ท่วมตลอดทั้งปีเที่ยวว่าซั่นเฮาก็คิดจังซั่นละเออถ้าเฮาไปทุกข์กายทุกข์ใจโอ้ยเบิดแล้วสิ้นเนื้อประดาโตแล้วมันก็อยู่ยากแม่นบ่ล่ะญาติโยมโซกันเออชีวิตมันก็จังซี่ล่ะมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปก็เว้าสู่ฟังสู่มือเด้น้อยญาติผู้มีปัญญา เมื่อมีอาการเจ็บป่วยทางกายเออก็ต้องปฏิบัติเนี่ยนี่ล่ะญาติโยมเอ่อดำเนินตนคือจังกับที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ประพฤติปฏิบัตินั่นล่ะญาติโยมตัวผู้ตัวคนเมื่อกายมันกระสับกระส่ายจิตใจเฮาก็เอาบ่ให้มันกระสับกระส่ายแม่นบ่ประพฤติตามปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละจึงว่าการเฮ็ดจิตใจให้ผ่องใส มันก็สิซอยให้จิตใจของเฮาแจ่มใสแม่นบ่ล่ะญาติโยมแม้ในสถานการณ์ที่มันลำบากจังซี่ล่ะยากแต่แต่เด้เอ้คือถ้าบ่ประสบพบพ้อเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นความทุกข์ก็ฮู้อยู่เอ้เนี่ยญาติโยมเนาะเอ้อย่างนี่แหละเนี่ยน้ำท่วมบ้านท่วมเฮือนเขาเจ้านี่โอ้ยเอ้อย่าสู่ว่ามันม่วนเด้ญาติโยมโอ้ยบ่แม่นเพิ่นม่วนเด้ญาติโยมมันบ่มีม่วนดอกมันเมื่อยเมื่อยในจิตใจเอ้สิ่งของเขาของเย็นบ่เขาหอบเอาหอบหอบเอาตู้เย็นหอบเอาพัดลมหอบเอาเครื่องใส่ไม้สอยอยู่ในบ้านในเฮือนขึ้นเฮือว่าซั่นเทื่อที่แรกเทื่อตำอิดก็บ่อยากไปไสแม่นบ่ล่ะญาติโยมแต่ว่าน้ำมันมาที่ละบัดนี้โอ้ยมันเสียดายแล้วแม่นบ่เออตู้เย็นก็บักใหญ่นึงอะขนใส่เฮือแม่นบ่ พัดลมอีหยังต่างๆเครื่องใส่ไฟฟ้าอืมเสื้อผ้าอาภรณ์จังซั่นน่ะที่มันเก็บได้จังซั่นล่ะเอาเป็นกำลังใจจังไดจังไดก็ให้มีความสุขใจญาติโยมเนาะกายตอนนี้ลำบากเด้อแต่ว่าใจเอาให้มีกำลังใจเด้อตัวโผตัวก้อนเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป เนาะจังซี่ล่ะความสุขความทุกข์มันก็จังซี่ล่ะเนาะเออสุขและทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็ไม่ทุกข์พบสุขใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นะ จังซี่ล่ะเนาะเออมันเป็นอย่างนั้นล่ะมีถ่วมมีแรงมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาความสุขความทุกข์เนาะมันคละเคล้ากันไปบ่ถือผู้ใดมันก็บ่ฮู้คือว่าจังซั่นล่ะเออดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติกระตนกระโตเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเออหลับจะตื่นหนึ่งย่ำมันเมื่อยแห้งๆก็เอาหลับจะตื่นหนึ่งมันว่าหลับตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาเออสู้ต่อไปเอาถ้ามันสิทุกข์อีกก็เอาพักผ่อนพักผ่อนจักหน่อยเออหลับจะตื่นเออเดี๋ยวมื้ออื่นมันก็แจ้งแล้วจังซี่ล่ะคือจังกับมื้อนี้หลับมาจักตื่นแม่นบ่เออเดี๋ยวมื้ออื่นมันก็แจ้งแล้วเดี๋ยวจักหน่อยมันก็แจ้งแล้วเด้เนี่ยแนมออกไปเนี่ยเออท่านเจ้าคุณแนมทะลุหน้าต่างออกไปนี่แจ้งแล้วเนาะแต่ว่ามีบรรยากาศครึมๆอยู่เออครึมๆคือฝนสิตกว่าซั่นไปเออเนาะเอาก็ว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสกันบรรยากาศของชีวิตก็ยังก้าวต่อไปเนาะเออแต่จังใดจังใดก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่เฮานี่แหละเนาะเออเกี้ยงปากบังขังคออยู่ในเออเกี้ยงปากไหตั้งในผัดเหม็นตู้โบราณโบราณโอ้ยจังแม่นคักเนาะเกี้ยงแต่ปากคว่ำตัวเต็มแก่ตาเกี้ยงแต่คว่ำปากเว้าหัวใจกับเป็นเป่าบาดถ้าเปิดเบิ่งแล้วดงตั้งกับบ่ปาน <laughs> โบราณโบราณเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะเอาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจอาจอมสุโขสุคนเนาะเออจังใดก็เมื่อมันมาถึงปานนี้แล้วนี่ก็โอ้ยเบิ่งแต่น่ะเออนาดย่อมสุโขสุคนเห็นเพิ่นมีความทุกข์ก็ทุกข์ใจนำเพิ่นคือว่าหั่นล่ะเนาะเออเพิ่นก็สิได้ซอยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ดอกไปบ้านเมืองแต่ละหม่องแต่ละบอนเบิ่งข่าวก็ติดตามเอาใจใส่กันเด้ เบิ่งข่าวอยู่ก็มีผู้เขาไปซอยเออมีสมาคมมีองค์กรอันนั้นอันนี้เขาไปซอยก็ดีใจอยู่ดอกเออคนที่ทำงานเพื่อความเสียสละที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดงานมาจังซี่เออที่มันสะดวกสบายจังซั่นน่ะไปฮอดไปถึงได้ อ่าท่านเจ้าคุณก็ไปฮอดไปถึงทั้งกำลังใจจังซี่ล่ะส่งเสียงส่งกระแสจิตไปเนาะมันบ่สะดวกสบายสิไปลงน้ำลงเหือก็โอ้ยเบิ่งสุขภาพเจ้าของกับปีนี้เออกับบ่ค่อยบ่ค่อยดีเออตั้งแต่หูอื้อมานี่ญาติโยมบ่ปกติปานใดเด้บางเทื่อย่างก็เซ่ๆได้ก็ย่านอยู่บ่แม่นว่าบ่ย่านเด้บางเทื่อไปนั่งเหือไปขึ้นเหือนี่ห่วยมันโค้งเก้งโค้งแก้งเวลาลงจากเหือนี่หูน้ำในหูมันบ่เสมอกันนะนะญาติโยมต้องประคับประคองเจ้าของซะก่อนปีนี่ผู้จักว่าเจ้าของนี่สุขภาพร่างกายเพราะอายุถนนสายห้าสิบเจ็ดเข้าห้าสิบแปดนี่มาฮอด ปลายปีแล้วเออหูเริ่มอื้อนี่บ่แม่นของธรรมดาญาติโยมหูมันอื้อเออก็จังซี่ล่ะระมัดระวังสุขภาพร่างกายเอาแต่ว่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจัดรายการได้เสยแหละญาติโยมเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยเออคือให้ใจมันสบายกายมันทุกข์แล้วอย่าไปหัวซ่ากับมันหลายแต่เฮาไปทุกข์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 กับมันอยู่จังซี่เนี่ยมันก็บ่ได้เออให้สบายใจ กำลังใจเนี่ยมันมันเป็นสิ่งสำคัญแต่แสดงว่าเออชีวิตเฮาก็เออมีคุณค่าอยู่ดอกเออยังอยากอยู่ในโลกนี้ต่อไปอยู่เฮ็ดคุณงามความดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปอยู่จังซั่นนะชีวิตมันก็จังซี่ล่ะญาติโยมเนาะเออมันมีหมู่เนาะญาติโยมทุกผู้ทุกคนมีหมู่ร่วมทาง